ครับทีมงานส.ไพศาลนะครับพี่น้องครับเกิดยี่สิบห้าห้าสิบห้านะครับ
ขึ้นสูงสูง
สร้างมาสร้างมา
ลงไป ได้หลาย ทีมงาน ส.ไพศาล มาเด็กของในสอน ไปงาน จงสบู่
สามหกสามหกสามหก
สองหนึ่งห้า
ไปลูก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 ไปไป
มหาการ
ไปได้นะครับพี่น้องครับ ส.ไพศาลนะครับ
ทางการเป็นทางดีมากมาก
ไปลูกล่างไปล่างไป ส.ไพศาลนะครับพี่น้องครับจอมเนิดมหาการนะครับ
ใจ ทางครับ กำลังเลยสามสิบสองสามสิบเจ็ดลากไปอีก อ่ะสมควรแล้วเป็นเวลานะครับการวางหางเร็ว
โยก ติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ส.ไพศาลครับ จอมเนิดมหาการครับ
ดี
ดีครับ
อนาคตข้างหน้า ฝากไปกับคำว่า หมันหมันบ่วน